Do again. <laughs> เฮ้ย
See how quiet it is?
อือฮะ
I got that other one with the motor.
ผ่าฟืนครับท่าน
When I get a big pile, I start using the splitter or
โอเค อันนี้ตัดเสร็จแล้วก็จะไปใช้เครื่องผ่าอีกทีนะคะ
Wood stove.
อ๋อ ต้องวัดนะคะ ฟืน เดี๋ยวเข้าเครื่องไอ้เข้าเตาผิง เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาผิงไม่ได้
It's hard to put them in there.
อ่าฮะ
Oh, what's that?
ทำอะไร Daddy?
Put gas in it. Oh, she's working so hard.
Yeah. Busy, busy.
Yeah.
<laughs> Woo! Oops.
Don't put too much in there. It's going to be hard to move it.
Heavy? Not bad. Let's see. That's it, huh?
That's it.
They got big and they got small. Doesn't matter.
Doesn't matter. Just make sure it stacks. There's two piles next to each other.
The big one stay in the bottom.
It doesn't matter. You want kind of a mix.
That maybe I do like this.
No, I don't want them all over the place.
<laughs>
No.
What, Daddy?
Huh?
What?
So I was gonna shut it off.
อ๋อ ดูฟืนของเรานะคะ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดไอเนี่ย เห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้าพี่น้อง เต็มเลย ทุกขอน นี่เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นยานะคะ เห็ดเกือกม้าขึ้นเต็มเลยเนี่ย ไปดูใกล้ๆ เหนื่อย ต้องรีบนะคะ อันนี้คือเตรียมก่อนที่ หิมะสิลงค่ะ ต้องผ่าฟืน เมื่อย แปลว่า เราขนจากในบ้านนะคะ จากโรงรถนะคะ เข้าไปในเฮือน เข้าไปในข้างล่างค่ะ ห้องในเฮือนพวกฝนมีสองชั้นเนาะ ชั้นใต้ดิน ตรงนั้นจะมีเตาผิงค่ะ เอาฟืนจากห้องในโรงรถเข้าไปในเตาผิง เสร็จแล้วก็เอาจากข้างหลังบ้าน เข้าไปในโรงรถ เสร็จแล้วก็ตัดจากตรงนี้มากองตรงนี้ เมื่อยค่ะ เดี๋ยวไปทำให้เสร็จก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บผักนำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแรดิชนะคะ มื้อนี้สิมาเก็บยอดเขา เพิ่นถอนไปแล้วแปลงนี้กับแปลงนั่นค่ะ อันนี้แบบว่าจะเด็ดเอาแค่ยอดค่ะ ว่าอากาศก็หนาวบางมื้อก็ติดลบแล้วนะคะ จะเด็ดเอา จะเอาไปลวกค่ะ ตอนแรกว่าสิเอาไปคั้นส้มบ่เฮ็ดดอกค่ะ เพราะว่า <laughs> ท้องไส้บ่ค่อยดีค่ะ ก็อยากกินของหมักของดองพอปานใด เดี๋ยวเอาไปไว้ทำแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมผักรวมค่ะ เพราะว่ามันชอบกินอ่อม อ่อมผักมาก ก็เลยเอาไปลวกไว้ ส่วนพี่ไม้ก็ยังผ่าฟืนเหมือนเดิมนะคะ ตัดฟืนผ่าฟืนสิเฮ็ดให้มันแล้วค่ะ ตอนแรกว่าสิได้ไปเอาฟืนบ้านแม่พร้อม แต่ว่าก็ต้องยกเลิกไปนะคะ เพราะว่าฟืนอยู่เฮือนก็บ่ทันได้แล้วค่ะ มันหลาย อาจจะเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้าค่ะ แต่ว่าผ่าฟืนบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ เฮาเฮ็ดนำฟืน ผ่าฟืนมันเมื่อย มันร้อน มันก็สิไคกว่าเฮ็ดหน้าร้อนค่ะ เฮ็ดหน้าร้อนมันก็สิร้อนหลายเนาะ หิมะยังไม่ลงนะคะ แต่ว่าอากาศก็ติดลบแล้ว ผักนี่ทนขนาดเลย ได้หลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวกองฟืนนะคะ แล้วก็ดู ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือทำต่ออีกวันนะคะ ดูนะคะทุกคน หลังจากที่เราผ่าฟืนเสร็จก็ ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้า ทำความสะอาดใบไม้ค่ะ เห็นไหม เรียบร้อยหมดแล้ว คือพี่ไม้นะคะเป็นคนทำ นี่เบิ่งพี่น้อง ได้ตั้งหลายถุงล้นเลย นี่สิเอาไปถิ่มแล้วค่ะ พี่ไม้จะขนขยะไปทิ้งแล้วนะคะ เต็มรถเลยพี่น้อง ทั้ง อันนี้คือแบบใบไม้ทุกอย่าง เศษดินเศษใบไม้ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้ว
You're gonna film me? <laughs>
<laughs> Can I?
Okay. Yeah, that's fine.
<laughs> คุณจะถ่ายวิดีโอไอเหรอ I feel lucky, Daddy.
Why?
I didn't have to do that.
Yeah.
บอกพี่ไม้ว่าคุณรู้สึกโชคดีมากเลย
A
<laughs> ที่ผมไม่ต้องทำ
Your trees.
ฮะ
A lot of this is from your trees.
อ๋อ
I want to get rid of them.
Alright, I let you. ตั้งหลายถุงอ่ะ หนาว I feel cold.
Well, when you move a lot like I do, it keeps you warm.
<laughs>
Oops.